ฉันทักทายทุกคน โครงการกำลังติดต่ออยู่ System.GURU.Markets มาเริ่มด้วยข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบริษัทกันก่อน หากจำเป็นคุณสามารถหยุดวิดีโอได้ คุณสามารถศึกษาตัวบ่งชี้แต่ละตัวขององค์กรที่กำลังศึกษาได้อย่างละเอียด ตอนนี้เราจะมาดูตัวชี้วัดประสิทธิภาพของบริษัทในปัจจุบัน Genmab ADR ที่คือ GMAB บทวิจารณ์นี้ใช้ข้อมูลปัจจุบันณวันที่ 8 มิถุนายน 2025 ตามการจำแนกประเภท GURU.Markets บริษัท Genmab A/S อยู่ในหมวดหมู่ย่อย Oncology Targeted Therapy มี 22 องค์กรเข้าร่วมในการวิเคราะห์ ซึ่งเป็นตัวแทนค่อนข้างมาก เราจะดูตารางลำดับที่ท้ายวิดีโอนี้ ผลลัพธ์ของบริษัทที่เกี่ยวข้องเป็นดังนี้ 7.5 จาก 10 คะแนน คะแนนเฉลี่ยสำหรับหมวดหมู่ย่อย 0.3 คะแนน หากมองโดยรวมก็จะเป็นภายในตลาดโดยรวม เราจะเห็นว่าคะแนนเฉลี่ยของตลาดโดยรวมอยู่ที่ 1.8 คะแนน ด้วยคะแนน 7.5 แต้ม Genmab A/S การเปรียบเทียบความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นของบริษัท Genmab A/S และการแบ่งปันหมวดหมู่ย่อย เราจะเห็นว่าในช่วง 12 เดือนหุ้นของบริษัท Genmab ADR มีการเปลี่ยนแปลงติดลบ 22.2% 22% ไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงราคาในหมวดหมู่ย่อย มูลค่าตลาดของบริษัท Genmab A/S มูลค่า 13,640 ล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตามมูลค่าตลาดย่อยที่ 53,000 ล้านเหรียญสหรัฐ มูลค่าทางบัญชีของบริษัทประมาณอยู่ที่ 5.27 พันล้านเหรียญสหรัฐ โดยมีมูลค่าตามมูลค่าตลาดย่อย 14,000 ล้านเหรียญสหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบส่วนแบ่งในตลาดและมูลค่าทุนส่วนที่เหลือเราจะเห็นดังต่อไปนี้ ส่วนแบ่งที่ถูกครอบครอง Genmab A/S ในหมวดหมู่ย่อยเมื่อประเมินมูลค่าตลาดอยู่ที่ 25.612% การใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ของหนังสืออยู่ที่ 36.717% การประเมินส่วนแบ่งทางการตลาดและงบดุลของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย D1 คะแนน องค์กรที่อยู่ภายใต้การศึกษามีหนี้สิน 0.158 พันล้านเหรียญสหรัฐ หนี้สินทางการเงินต่อมูลค่าทางบัญชีคิดเป็น3% ของส่วนผู้ถือหุ้นของบริษัท ระดับเครดิตของบริษัทดีมาก 2 คะแนน อัตราส่วนมูลค่าหลักทรัพย์ในตลาดต่อกำไรของบริษัทอยู่ที่ 12 มีค่าเฉลี่ยอยู่ในหมวดย่อย 0 อัตราส่วนมูลค่าตลาดต่อกำไรเมื่อเทียบกับองค์กรประเภทย่อย ดีมาก 2 คะแนน กำไรในช่วง 12 เดือนล่าสุดอยู่ที่ 1,134 ล้านเหรียญสหรัฐ กำไรในอนาคต 12 เดือนข้างหน้าคาดว่าจะอยู่ที่ 1,106 ล้านดอลลาร์ การประเมินตัวชี้วัดการคาดการณ์กำไรในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ 0 คะแนน อัตราส่วนราคาต่อรายได้ของบริษัทอยู่ที่ 4.2 ค่าเฉลี่ยในหมวดหมู่ย่อยคือ 7.8 การประเมินอัตราส่วนราคาหุ้นต่อรายได้เทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในกลุ่มย่อย ดี 0.5 คะแนน รายได้ในช่วง 12 เดือนล่าสุดอยู่ที่ 3,230 ล้านเหรียญสหรัฐ คาดการณ์ว่ารายได้ที่คาดการไว้ใน 12 เดือนข้างหน้าจะอยู่ที่ 3,150 ล้านดอลลาร์ การประเมินตัวชี้วัดการคาดการณ์การยอดอขายในอนาคตเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ผ่านได้ 0 คะแนน ส่วนขอบเขตอยู่ที่ 35.1% โดยมีค่าเฉลี่ยอยู่ในกลุ่มย่อยติดลบ 16.1% การประเมินอัตรากำไรจากการขายเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดของบริษัทในหมวดหมู่ย่อย ดี 0.5 คะแนน ส่วนแบ่งของบริษัทในจำนวนพนักงานในหมวดหมู่ย่อยคือ 37.808% ซึ่งสูงกว่าส่วนแบ่งตามมูลค่าตลาดถึงร้อยละ 48 จำนวนเงินทุนต่อพนักงานขององค์กรคือ 589,000 เหรียญสหรัฐ และสำหรับหมวดย่อย 751,000 ดอลลาร์ การประเมินจำนวนเงินทุนตลาดต่อพนักงานเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี 0.5 คะแนน กำไรต่อพนักงานคือ 423,000 เหรียญสหรัฐ โดยมีค่าเฉลี่ยหมวดหมู่ย่อย ลบ 155.9 พันดอลลาร์ การประเมินผลกำไรของบริษัทต่อพนักงานเมื่อเปรียบเทียบกับตัวชี้วัดในหมวดหมู่ย่อย ดี 0.5 คะแนน รายได้ของบริษัทต่อพนักงานอยู่ที่ 1,205,000 เหรียญสหรัฐ หมวดหมู่ย่อย 968,000 ดอลลาร์ คะแนนรายได้ต่อพนักงานเทียบกับตัวบ่งชี้หมวดหมู่ย่อย ดี 0.5 คะแนน ปริมาณการทำธุรกรรมระยะสั้นอยู่ที่ 0.5% โดยมีค่าเฉลี่ยสำหรับหมวดย่อยอยู่ที่ 8.3% ตัวบ่งชี้ RSI 14 แสดงระดับ164 ของบริษัท Genmab ADR สำหรับหมวดหมู่ย่อยระดับ RSI 14 อยู่ที่ประมาณ 65% ปัจจุบันหุ้นของบริษัทมีมูลค่าประมาณ 22.21 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายตามฉันทำติดสำหรับหุ้นของบริษัทอยู่ที่ประมาณ 30.60 ดอลลาร์ ไปที่ตารางการสั่งซื้อได้เลย ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุดไว้ ตารางการสั่งซื้อประกอบด้วยข้อมูลการตัดสินใจทั้งหมดที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้ โดยระบบข้อมูลและอ้างอิง GURU.Markets การเข้าถึงตารางการสั่งซื้อนั้นฟรีและเปิดกว้าง ลิงก์อยู่ในความคิดเห็นที่ปักหมุด จากผลการประเมินมูลค่าหุ้น Genmab ADR ระบบช่วยเหลือ GURU.Markets ได้มีการตัดสินใจแล้ว เปิดการซื้อขายซื้อที่ราคา 22.2 ดอลลาร์ ข้อตกลงนี้เปิดกว้าง เนื่องจากบริษัทมีอันดับความน่าเชื่อถือที่ค่อนข้างสูง การประเมินของบริษัทอิงตามแนวทางการประเมิน ดัชนีอาคิม ตั้งจุดทำกำไรไว้ที่ 24.31 ตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ 20.09 กรณีคำสั่งไม่ถูกปิดโดยการ Take Profit หรือ Stop Loss จากนั้นคำสั่งจะถูกปิดโดยอัตโนมัติตามผลของ session วันที่ 8 กรกฎาคม 2568 หรือในวันซื้อขายสุดท้ายก่อนวันที่นี้ เครื่องหมายการค้า BPMC จะกลายเป็นรายการงบดุลเพื่อการขาย วิดีโอเกี่ยวกับการสั่งปรับสมดุลจะถูกเผยแพร่หรือได้รับการเผยแพร่แล้วในช่องนี้ กรณีปิดออเดอร์ใดออเดอร์หนึ่งออเดอร์หลักหรือออเดอร์คงเหลือ ออเดอร์อื่นจะกำหนดราคาสุดท้าย ขอบคุณผู้ชมที่รับชมวิดีโอนี้ และใช้งานระบบสารสนเทศ GURU.Markets